ก็มาดูกัน ตอนที่3นะคะว่าหน้าตาจะออกมายังไงพี่ริดาก็ทำกับข้าวให้สามีไปด้วย พี่ริดาก็ทำกับข้าวให้สามีไปด้วยแล้วก็ทำแกงส้มร่มเห็ดไปด้วยนะคะ ก็ตามที่บอกนะคะใส่เกลือแล้วถึงก็ใส่ ถ้าใครมีรสดีก็ใส่รสดีนะคะแต่พี่ริดาก็ใช้รสดีของฝรั่งเนี่ยค่ะให้ลงไปนะคะ สักช้อนชาหนึ่งพ่อเราทำกับข้าวอยู่บ่อยๆเราก็รู้ กะเอาเองก็ได้ พี่ดากินไม่มากนะคะ ก็พี่ดาก็ทำอบปลาไซมอนไปด้วยนะคะให้สามี วันนี้ไปเดินเอาเจ็บขาเม็ดมัน อะตุย ตึงไม่เม็ดเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอบอกให้ไปเดินในป่านะคะเอาอากาศ หลอดยามอร์ฟีนนะคะหลอดยาแก้ปวด ก็เลยต้องไปเดินในป่าค่ะไปในเมืองไม่ได้กับเครียดไม่ชอบค่ะโรคมะเร็งนี่มันไม่ชอบคนมากๆจะเครียดนะคะ ต้องไปเดินสูดอากาศป่ามันชอบนะคะ พี่ริดาก็ทรมานปะเนี่ยโยไปปะเนี่ยค่ะ มาแล้วมาฟังพี่ริดาบ่นกันแล้วนะคะวันนี้ <laughs> ตามภาษาพี่ริดาบ่นนะคะมาฟังกัน ก็ จะทำแกงใต้ให้ดูนะคะว่ามันคืออะไร เขาเรียกแกงส้มร่มเห็ด นี่นะคะแกงส้มร่มเห็ด น่ากินมากค่ะไออบปลาแซลมอนก็น่ากินนะคะ โอเคแล้ว ปลาแซลมอนก็สุกแล้วนะคะนี่คือปลาแซลมอนอบ ชิมก่อน โอเคเลย ที่นี่ สุดท้ายเราก็มาใส่ใบ โหระพาบิดาพี่ ริดาชอบใช้ใบโหระพานะสักแกงในแกงส้มร่มนี้ ร้อยว่าใบกรูดเราโหระพากับใบกรูดแต่ว่า ถ้ามีใบกรูดก็ใส่ใบกรูดก็ได้นะคะ แต่บิดาชอบใส่โหระพามากว่าแต่ว่าใบกรูดก็เราใส่ไปแล้วในเครื่องแกงนั่นใช่ไหม เครื่องแกงใต้นี่บิดาชอบใส่ เวลาขึ้นเครื่องมันชอบใส่ผิวหมากรูดด้วยนะคะผิวหมากรูด ผิวหลกกรูดนั่น ผิวหมากกรูดนะคะ มันก็ ใส่ใบกรูดลงไปจากนี้ ชิกๆลงไปเนี่ยค่ะทำแบบบานๆมันอยู่ในป่านี่ ฮัลโหล มาเป็นมาดามกันดิดามไม่เลยอะค่ะ อยู่เมืองนอกก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าเฮ็ดขายกันเมนแต่ละคน เอาหน้ากันหนังเป้ ป้ามีเอาหน้าเอาตากันทำไรแต่พี่ริดาไม่ชอบเอาหน้าเอาตานะคะเห็นพี่ริดาพันปืนก็อยู่ปะเนี่ยวันนี้เห็นไหมเห็นไหมพุ่มฟูฟูออกไปกับพึ่งลบมาจากป่าค่ะพึ่งลบมาจากป่าไปหาเห็ดมาค่ะไม่คล้ายค่ะไม่คล้าย แจกเขาค่ะ <laughs> พี่ดาไม่คล้ายแต่ใครเปื่อนคนไหนไม่ได้ไปเข้าป่าพี่ดาเอามาแจกเขานะคะ เห็นดูก็ เปื่อนก็มีอะไรก็ช่วยๆกันนะคะถ้าเราช่วยได้ก็พอได้ช่วยไม่ต้องมาขายกันไม่ด้วยกับขายเห็ดค่ะ จะได้มากๆเอาไปขายร้านค้าได้นะคะ เขารับซื้ออยู่ ที่ร้านค้า คนใต้จะชอบกินหวานนิดนะคะแต่แกงส้มรมนี่มันจะออกหวานสักนิดนะคะ อย่างหวานไม่พอที่ พอ แซ่บกะ เสร็จแล้วค่ะแกงสมรมเห็ด มาดูหน้าตาแกงสมรมเห็ดกันนะคะว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะน่ากินไหม โอ้ น่าร่อยจังอู้นะคะ แกงส้มรมเห็ด นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ น่าร่อยนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ตอนอยู่ป่าไม่ค่อยได้กินเนื้อหรอกค่ะ นานๆพอไปยิงหมูซังสักที หมูซังอะค่ะรู้จักไหมหมูซังยิ่งกวางนะคะ สงสารมันบางที แต่หาปลาหาหอยส่วนมากกินนะคะหาปลาหาหอยหากุ้งไม่กินอึ่งอ่างนะคะคนใต้พี่ริดาคนใต้พี่ริดาไม่กินอึ่งอ่างไม่กินงูนะคะ ถึงพี่ริดาจะอยู่ในป่ามาก่อนแต่ไม่กินงูไม่กินอึ่งอ่างไม่กินเสือไม่กินหมานะคะ <laughs> ไม่กินแมวก่อย กินแต่ปลาค่ะกินปลากินหอยกินอยู่ค่ะแต่หอยทากไม่กินนะคะหอยเหลือกกินลาวส่วนมากจะกินผักมากกว่านะคะ เติบโตมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะแกงสมรมเห็ดนะคะเสร็จแล้วนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้น่ากินไหมคะ นี่นะคะไปทำกินกันได้เลยนะคนสงขลาค่ะไปกินแกงส้มรมเห็ดกันนะคะพี่ดาหิวแล้ว คลิปนี้ก็มาบอกกันแค่นี้นะคะแกงส้มรมเห็ด สงขลานะคะแกงสมรมเห็ดสงขลาเป็นยังไงนะคะเนี่ยค่ะอร่อยค่ะนี่สูตรพี่ริดาเองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ ติดตามพี่ริดานะคะคนที่ติดตามอยู่ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็กดติดตามนะคะอย่าลืมให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่ริดาต่อสู้ชีวิตต่อสู้โรคมะเร็งนะคะ ทำทุกอย่างค่ะ พี่ริดาทำคลิปร่วมนะคะพาไปเที่ยวทำแกงทำทุกอย่าง พาเที่ยวพี่ริดาพาเที่ยวพี่ริดาทำกับข้าวนะคะ เมนูอะไรไหมพี่ริดาก็มาบอกคลิปอะไรดีๆการทำความสะอาดอะไรทุกอย่างเครื่องการจ่ายเครื่องทุกอย่างนะคะพี่ริดาก็มาบอกนะคะฝากไว้กันไว้แค่นี้นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ